สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นะวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลยให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ครับ รอบหุ้นไทยก็จะมีให้ชมวันละ4คลิป4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะ หุ้นไทยเที่ยงนี้ก็ออกเที่ยงครึ่งนะครับเลขช่อง9นะครับเลขช่อง9เท่านั้นนะครับประมาณนี้นะเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ หุ้นไทยให้ระมัดระวังด้วยนะครับอย่าทุ่มอย่าอัดอย่าอะไรนะครับประมาณนี้ธรรมดาธรรมดานะ เพราะมันเป๋ได้ง่ายสมมติว่าให้6กับ7 8เนี่ยมันมา9หรือมา5อย่างเงี้ยมันชอบเฉียดไปแต้มหนึ่งให้ระมัดระวังด้วยนะครับประมาณนี้นะ6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6 6 5 5 6นะครับ7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7ส่วน8ก็คู่กันถ้ามานะครับ3 4 5นะครับตามนี้นะครับ3 4 5ครับ ครับขยายตัวขึ้นหน่อยหนึ่ง ขอเน้นที่6แล้วกันนะครับอันนี้นะครับอันนี้นะครับ6 3 4 5อยู่ท้ายๆนะครับอย่างนี้นะครับ ครับแบบนี้เลยครับโอเคจดเอาเลยค่ะนี่จดเอาเลยนะครับ2 6 6 2 3 6 6 3 4 6 6 4 5 6 6 5นะครับ ครับ ตามนี้เลยนะครับจดเอาจดเอา เน้นที่6ก็ดูที่6เป็นหลักนะครับ7เป็นรองนะครับ7เป็นรองนะ ส่วน8เป็นทางเลือกนะครับชุดวินก็โอเคอยู่ครับตามนี้นะครับเน้นที่6เราก็ดูที่6นะ ครับ เอา จิบผิด ไม่เป็นไรครับตามนี้นะครับ หุ้นไทยเที่ยงก็มีเท่านี้นะครับจดเอาเลยนะครับจดเอาเลย จดทันเนาะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ